สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ เวลา 5 โมงเย็นของทุกวันนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น EP ที่ 99 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ พระสวยๆ พระเดิมๆ พระบ้านๆ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี ปี 2503 แบบไม่มีห่วงนะคะ เนื้อทองแดงสภาพดี เดิมๆค่ะ ไม่มีห่วงนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว ปี 2522 เนื้อทองแดง สวยปลุกเสกพิธีใหญ่ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญนี้ก็เดิมๆนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อดิ่งสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ ราคาเบาๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดลาหุน จังหวัดสิงห์บุรี เนื้อทองแดง หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสก สภาพดี น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวด ออกวัดลาหุนสวยๆเดิมๆสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทปี 2519 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนื้อทองแดงปลุกเสกพิธีดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ เหรียญนี้ก็สวยนะคะสวยเดิมๆค่ะ สำหรับเหรียญหลวงปู่สุขสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่350ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสวงหลังสิงห์วัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีปี 2508 เหรียญประสบการณ์สูงสายเหนียวไม่ควรพลาดนะคะสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมเนื้อทองแดงค่ะ เหรียญนี้ก็สภาพเดิมๆนะคะสายเหนียวไม่ควรพลาดค่ะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่นิยมแล้วก็น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อสวงหลังสิงห์สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะไม่ค่อยจะเจอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเก๋วัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรีปี 2525 สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะสภาพดีนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเก๋ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเก๋สภาพดีเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหลวงพ่อสวงหลังหลวงพ่อแป้นวัดชีปะขาวจังหวัดสิงห์บุรีอัดกระจกเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมนะคะ บานนี้ก็จะไม่ค่อยจะเจอแล้วนะคะสวยเดิมค่ะ สวยนะคะสำหรับรูปหลวงพ่อสวงหลังพ่อแป้นนะคะ ค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อสวงหลังหลวงพ่อแป้นสวยๆเดิมๆบานนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตลงหินรัชกาลที่5เลี่ยมเงินแท้แกะลายสวยงามมาก งานเก่าน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะเลี่ยมเงินเก่าแกะลายนะคะฝีมือจริงๆค่ะสวยเดิมค่ะ ดูด้านหลังสิคะเป็นลายฉลุสวยมากค่ะเงินแท้นะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับล็อกเก็ตลงหินรัชกาลที่5เลี่ยมเงินแท้สวยๆเดิมๆชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะของสวยๆงามๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพอปลอซองเดิมๆสวยมากปลุกเสกดีพิธีใหญ่ สวยเดิมนะคะซองเดิมนะคะเหรียญไม่ได้ออกจากถุงเลยค่ะ สวยนะคะ สำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างสวยๆเดิมๆซองเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยจะเจอแล้วนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์นองวัดทรายขาวไม่ทราบบล็อกสภาพดี สภาพดีก็น่าเก็บน่าใช้นะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์นองสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5ปี 2511 เนื้อทองแดงรมดำครบรอบ100ปีวันเถลิงถวัลย์ราชสมบัติหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสกเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ สวยมากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆนะคะเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะสำหรับพลาสติกนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะด้านหลังก็สวยนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับเหรียญรัชกาลที่ 5 ปี 2511 สวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 750 ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดิมๆสวยๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาแจกทานพิมพ์เล็กหลวงพ่อโอดวัดจันเสนจังหวัดนครสวรรค์ปี 2522 สวยมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โอดสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะกับราคาเบาๆ 250 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรุ่น 108 ปีที่ระลึก 5 มีนาคม ปี 2538 เนื้อผงสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อชินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทหายากดูง่ายน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับเนื้อชินพระขุนแผนองค์นี้นะคะ ค่ะสำหรับพระขุนแผนเนื้อชินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 450 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณ เนื้อทองเหลืองวัดยางทองจังหวัดอ่างทองปี 2512 น่าบูชาประสบการณ์สูงมาก สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้ เก่ามากเลยนะคะ สำหรับพระสมเด็จหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองวัดยางทองเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ค่อยจะเจอนะคะสำหรับวัดยางทองนะคะสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จในย่ามพิมพ์นางพญาหลังใบโพหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์ปี 2517 สภาพบิ่นมุมบนเล็กน้อยหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะก็จะบิ่นมุมบนนะคะบนยอดพอดีนะคะบิ่นเล็กน้อยมองก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะคะ สำหรับหลวงปู่ศรีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงสมเด็จโตหลังหลวงพ่อวัดปากน้ำใส่ตลับสแตนเลสพร้อมสร้อยคล้องคอสวยเดิม สวยเดิมเลยนะคะสำหรับองค์นี้พระก็สวยที่สำคัญมีสร้อย ห้อยคอได้เลยนะคะสมบูรณ์นะคะนี่ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆ พระก็สวยนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับพระผงสมเด็จโตหลังหลวงพ่อวัดปากน้ำสวยๆเดิมๆพร้อมสร้อยคล้องคอองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำรุ่น4สวยเดิมนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆ สวยเดิมนะคะ ก็จะมีบิ่นมุมล่างเล็กน้อยแบบนี้นะคะแต่ก็ เจ้าของเขาก็เอากาวติดต่อมาเรียบร้อยนะคะถือว่าชิ้นส่วนครบนะคะสำหรับองค์นี้นะคะนี่ก็จะเป็นปากน้ำรุ่น4นะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับพระผงวัดปากน้ำรุ่น4สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,000 ค่ะสวยเดิมน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ค่อยจะเจอแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กพิมพ์เล็กหลวงปู่แพ้ววัดลางมันจังหวัดนครปฐมสวยต่อโค้ดด้านหลังเลี่ยมกรอบทองไมคอนพร้อมสร้อยเชือกร่มห้อยได้เลยนะคะสวยมากค่ะสวยเดิมๆนะคะ ค่ะสวยมากนะคะเลี่ยมกรอบทองสวยนะคะที่สำคัญก็จะได้สร้อยไป1เส้นนะคะเป็นเชือกร่มสามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะไม่ต้องไปหาเชือกหรือว่าสร้อยใหม่นะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะ สวยมากนะคะสำหรับองค์นี้ เหรียญก็สวยนะคะกรอบก็สวยที่สำคัญได้พร้อมสร้อยนะคะขึ้นคอได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญใบขี้เหล็กพิมพ์เล็กหลวงปู่แพ้วสวยๆเดิมๆพร้อมสร้อยห้อยนะคะก็จะอยู่ที่400ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินไม่ทราบที่ใส่ตลับอย่างดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะ องค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะคะแค่ตลับนะคะก็คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นตลับแบบนี้ก็จะเป็นสั่งตัดเลยนะคะ นี่ค่ะสวยเดิมนะคะตลับก็สวยพระก็สวยนะคะ ค่ะสำหรับพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะไม่ทราบที่ใส่ตลับอย่างดีนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะแค่ตลับก็คุ้มสุดคุ้มแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อผงหลวงปู่ทองพูนวัดแสงสรรปี 2542 จังหวัดปทุมธานีกล่องเดิมสวยมาก สวยเดิมนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ สำหรับพระขุนแผนสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่150ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับขุนแผนก็มหาเสน่ห์เมตตาพุทธคุณสูงนะคะอยู่ยงคงกระพันนะคะได้หมดนะคะสำหรับพระขุนแผนเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์7ชั้นวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองปี 2553 รุ่นสุขใจกล่องเดิมสวยมากน่าบูชาปลุกเสกพิธีดีใหญ่มากนะคะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมนะคะพระสวยนะคะสำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมนะคะเก็บพระสวยๆมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะจะอวดจะใช้จะโชว์ได้หมดนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์7ชั้นวัดชัยโยจังหวัดอ่างทองสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 150 ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงองค์สุดท้ายแล้วนะคะ องค์สุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัด พิมพ์เตารีดใหญ่ปี 2538 อาจารย์นอง วัดทรายขาวรุ่นแรก ออกวัดพิชัยญาติ ฝั่งธนบุรีปลุกเสกดีมาก กล่องเดิมดูง่าย น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยมากสวยเดิมค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะ น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะ ยิ่งสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมอย่างนี้น่าเก็บมากเลยค่ะ สวยค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดพิมพ์เตารีดสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,800 ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนนะคะ ติดต่อเลยนะคะ ติดต่อที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ